ทาทาสานฝันปันอาชีพวันนี้ เราพาคุณผู้ชมมาที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ที่นี่มีหลักสูตรการเรียนการสอนด้านการฝึกอาชีพหลายแขนง หลักสูตรช่างกลึงโลหะเป็นหนึ่งสาขาที่ผู้รับการฝึกจะได้เรียนรู้ทักษะการกลึงโลหะ ตั้งแต่เลือกวัสดุอุปกรณ์ การใช้เครื่องกลึง ผลิตชิ้นส่วนเครื่องกลตามแบบงาน ตลอดจนการจัดเก็บรักษาอย่างถูกวิธี เมื่อจบการฝึกอบรมแล้ว สามารถสมัครงานกับร้านกลึง หรือโรงงานอุตสาหกรรมได้
ช่างกลึงโลหะเป็นหลักสูตรระยะสั้น สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ สามารถจบได้เร็ว สำหรับผมจบแล้วผมจะไปประกอบเป็นธุรกิจของตัวเองครับ
บริษัททาทามอเตอร์ประเทศไทย ขอสนับสนุนการฝึกอบรมช่างกลึงโลหะ ด้วยการมอบเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งชุด เพื่อใช้ในการเรียนการสอนให้กับวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการด้วยครับ